คุณคิดว่าคุณรู้จักความลับของไชน่าทาวน์ในไทยแล้วหรือ คิดใหม่เถอะ ตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งโคมแดงแต่ละดวงและภายในโคมแต่ละดวงซ่อนความลับที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความลับเหล่านั้น ความลับที่ทำให้ผู้คนนับพันหายตัวไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากรู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในโคมแดงเหล่านี้คืออะไร ดูคลิปนี้จนจบ เปลวไฟ และถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับและเรื่องราวสุดสะพรึงอย่าลืมกด Subscribe และ Comment บอกเราว่าคุณอยากให้เราเผยความลับด้านมืดเรื่องไหนต่อไป
โคมแดงสว่างสายกลางตรอกเล็กในเยาวราช ควันธูปหอมลอยคลอเหมือนซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เสียงฝีเท้าคนเดินผ่านสะพานไม้เก่าทำให้ไม้ดังเอียดเบาๆ แต่สายตาที่มองกลับไม่ใช่เพียงใครก็ได้ มันจับจ้องจากเงามืด เจิ้นยืนอยู่หน้าร้านชาโบราณ มือเขาสะบัดกระดาษทองแดงให้ลอยขึ้นไปในโคมแดง ทุกครั้งที่มันลอยขึ้นไปเขารู้สึกเหมือนความลับบางอย่างใกล้จะเปิดเผย เด็กสาวขายส้มตำอยู่หัวมุมถนน แต่สายตาของเธอสอดสายมองไปที่ตรอกซอกซอยอย่างหวาดระแวง มีข่าวลือว่าคนในตรอกนี้หายตัวไป และไม่มีใครเคยถาม เสียงกระดิ่งเล็กๆดังจากประตูไม้ เจิ้นหมุนตัวไปเห็นชายชุดดำยืนอยู่ เขาไม่เคยเห็นใครในตรอกนี้มาก่อนแต่ทำไมใจเขากลับสั่น เจิ้นเดินตามชายคนนั้นเข้าไปในซอยที่แคบลงเรื่อยๆ กลิ่นเครื่องเทศและน้ำมันทอดคลุ้งฟุ้ง แต่ที่ปลายซอยมีประตูเหล็กสีดำปิดสนิท ชายชุดดำหยุดแล้วหันมามองเจิ้น เจิ้น เธอรู้หรือยังว่าโคมแดงแต่ละดวงที่เธอจุด ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ เจิ้นก้าวถอยเบาๆ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนมีเสียงบางอย่างเรียกจากความมืด โคมแดงสว่างสลัวลงคล้ายเป็นสัญญาณเตือน เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังใกล้เข้ามา แต่เขาไม่เห็นใคร เพียงรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลตามหลัง เจิ้นหันกลับไป ประตูเหล็กสีดำขยับเล็กน้อยเหมือนใครบางคนกำลังรอเขาอยู่ข้างใน เขารู้ถ้าเปิดประตูนี้ความลับทั้งหมดของเยาวราชจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือเจิ้นสั่นขณะที่จับราวประตูเหล็ก เสียงลมพัดโคมแดงไหวสะบัดส่งเงาร่างประหลาดบนผนังอิฐเก่า เขาดึงใจตัวเองให้ก้าวเข้าไป ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงหัวใจดังทับเสียงฝีเท้า ภายในซอยมืดมีกลิ่นธูปไหม้ผสมสมุนไพรจีน โต๊ะไม้เก่าเรียงรายพร้อมจานชามที่วางไม่เป็นระเบียบ และกลางห้อง มีโคมแดงหนึ่งดวงสว่างเหนือโต๊ะ ชายชุดดำก้าวไปยืนข้างโคม โคมแต่ละดวงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์มันเก็บความลับของคนที่หายไป เจิ้นกลืนน้ำลาย ความลับแบบไหน เสียงเขาแทบสั่น ชายชุดดำยกมือชี้ไปยังโคม โคมแดงสว่างขึ้นแล้ว ภาพบางอย่างปรากฏ เหมือนเงาของคนที่เคยอยู่ตรอกนี้กำลังจ้องเขา เจิ้นก้าวถอยหลังจนชนกำแพง นี่พวกเขาเป็นใคร ชายชุดดำยิ้มบางๆ พวกเขารอใครที่จะกล้าพอเปิดความจริงนี้ เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นรอบซอย แต่เงาที่ปรากฏในโคมแดงไม่เคยเคลื่อนไหวตามกาย เจิ้นรู้สึกถึงสายตาหลายคู่จ้องมาที่เขา ทุกสายตาเงียบแต่หนักหน่วงเหมือนเตือนว่าเขาอาจจะไม่ออกจากที่นี่เหมือนเดิม โคมแดงอีกหลายดวงเริ่มสว่างขึ้นทีละดวง และทุกดวงมีเงาของคนที่หายไปเงียบๆจ้องมาที่เขา เจิ้นเข้าใจแต่ก็กลัวจนขยับไม่ได้ ชายชุดดำยื่นมือไปแตะโคม ถ้าเธอกล้า ความจริงทั้งหมดจะปรากฏแต่ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม เจิ้นกลืนก้อนแข็งในคอ มือเขาเกร็งแน่นแต่ความอยากรู้ มันร้อนแรงเกินกว่าความกลัว ชายชุดดำดึงฝาโคมแดงขึ้น แสงสว่างทะลุออกมาลอยขึ้นกลางอากาศ และภาพไม่ใช่เพียงเงาอีกต่อไป แต่เป็นหน้าคนจริงๆ คนที่หายไปจากตรอกนี้หลายปี เจิ้นเบิกตากว้าง ทำไมพวกเขาถึงอยู่ในโคมเสียงแทบจะเป็นกระซิบ ชายชุดดำหมุนตัวช้าๆ ทุกคนที่ถูกลืมหรือใครที่ไม่เคารพความลับของตรอกนี้จะถูกเก็บไว้ในโคมแดง ฝีเท้าอีกหลายคู่ดังรอบห้อง แต่ไม่มีใครปรากฏตัว เหมือนอากาศรอบๆเต็มไปด้วยสายตาที่มองเจิ้น เจิ้นรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากโคม มันเหมือนเรียกเขาเข้าสู่ความลับของตรอกอย่างไม่อาจปฏิเสธ เขาก้าวเข้าใกล้โคม และทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบหู อย่าเปิด อย่า อย่า แต่ความอยากรู้ของเขาแรงเกินไป มือเจิ้นยื่นไปแตะโคมแดง และโคมสั่น แสงสว่างเจิดจ้าเกินจะมองตรง ในแสงนั้นเขาเห็นเงาของคนในตรอกขยับ รอยยิ้มบางอย่างหรือคำเตือน เขาไม่แน่ใจ ชายชุดดำยืนนิ่ง เจิ้น เมื่อเธอเห็นไม่มีทางย้อนกลับ และทันใดนั้น แสงโคมแดงแผ่ขยายจนเต็มห้อง เจิ้นรู้สึกเหมือนตัวเองลอยออกจากพื้น เงาของคนที่หายไปเริ่มก้าวออกจากโคมช้าๆแต่ชัดเจน เสียงกระซิบดังชัดขึ้นในหัว เธอเลือกแล้วต้องจ่ายค่าแลก เจิ้นพยายามถอยหลัง แต่เท้าเขากลับจมลงเหมือนพื้นหายไป ทุกสายตาที่อยู่ในโคมจ้องมาที่เขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่เป็นความเรียกร้อง ชายชุดดำยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเย็นเยียบ เธออยากรู้ความจริงของตรอกนี้หรือไม่ทุกสิ่งที่เคยหายไปทุกความลับที่ตรอกเก็บไว้ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเธอ มือเจิ้นสั่นจนไม่สามารถละมือจากโคมได้ ภาพในแสงสว่างค่อยๆปรากฏชัด เป็นชื่อและเรื่องราวของผู้คนที่หายไปทุกคนมีสาเหตุและความลับที่ต่างกัน เจิ้นใจสั่น บางเรื่อง มันเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ บางเรื่องทำให้เลือดเย็น เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงคำรามเบาๆ ถ้าเธออยากรู้ทั้งหมด เธอต้องกล้าเข้าไปในเงา และทันใดนั้น เงาในโคมแดงเริ่มขยับตัว แผ่ขยายออกมาเป็นทางเดินมืด ทางเดินที่ดูเหมือนจะไม่มีปลาย เจิ้นรู้สึกถึงแรงดึงลึกเข้าไปในความมืด หัวใจเขาเต้นแรง แต่สายตาที่จ้องมาจากเงาทำให้เขาไม่สามารถหันกลับไปได้ เจิ้นก้าวแรกลงบนทางเดินมืด พื้นไม้เก่าผุกร่อนทุกย่างก้าวส่งเสียงเอียดเอียด แต่ยิ่งลึกเข้าไปเสียงนั้นกลับเหมือนกระซิบเรียกชื่อเขา แสงโคมแดงจากด้านหลังค่อยๆหรี่ลง ความมืดค่อยๆครอบคลุมร่างเจิ้น แต่ในความมืดนั้นเขาเห็นแวบหนึ่งของใบหน้า บางใบหน้าเคยคุ้นแต่บางใบหน้าทำให้เขารู้สึกถึงความตาย เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้น แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เหมือนมีใครเดินตามเขา แต่ไม่มีใครปรากฏตัว เจิ้นหยุดหายใจ และทันใดนั้นมือเย็นชื้นจับไหล่เขา แต่เมื่อหันกลับไปไม่มีใครอยู่ เพียงเสียงกระซิบจากเงา เธอพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าทำไมโคมแดงถึงเก็บทุกความลับ เจิ้นพยายามก้าวถอย แต่แรงดึงจากทางเดินมืดยิ่งแรงขึ้น เขาเหมือนถูกดึงไปข้างหน้า สู่สิ่งที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยง แวบหนึ่งเขาเห็นภาพอดีตของผู้คนที่หายไป ภาพเต็มไปด้วยความลับความเจ็บปวดและความทรยศ แต่ภาพเหล่านั้นเคลื่อนไหวราวกับต้องการบอกอะไรบางอย่างให้เขา เจิ้นรู้สึกใจสั่นแรง ทุกย่างก้าวทำให้เขาเข้าใกล้ความจริงของตรอกเยาวราชมากขึ้น และทุกย่างก้าวทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า บางความลับถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้ใครเอื้อมถึง ทันใดนั้นทางเดินมืดขยายออกกลายเป็นห้องกว้าง เพดานสูงคลุมด้วยเงาโคมแดงที่ลอยอยู่เหมือนดวงตาที่จ้องเขา เจิ้นหายใจไม่ออก รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะแผ่วๆ แต่ไม่มีใครปรากฏตัว ทุกอย่างเหมือนถูกจับอยู่ในมิติอื่น กลางห้อง มีโต๊ะไม้ใหญ่เก่า บนโต๊ะโคมแดงหลายดวงส่องแสงสว่างเจิดจ้า และแต่ละโคมมีใบหน้าของคนที่หายไปจ้องเขาอย่างนิ่งเฉย ชายชุดดำปรากฏจากความมืด นี่คือความจริงทั้งหมด ทุกคนที่หายไปไม่ได้จากไปไหนแต่ถูกเก็บไว้ที่นี่ เจิ้นก้าวถอย แต่เท้าเขาจมลงเหมือนถูกยึด ทำไมถึงต้องเก็บพวกเขาไว้ ชายชุดดำก้าวเข้าใกล้ เพราะตรอกนี้มีพลังที่เก็บความลับและความปรารถนา ทุกคนที่ล่วงเกินกฎจะถูกผนึกในโคมแดง แสงโคมเริ่มสว่างกว่าที่เคย และภาพของผู้คนในโคมขยับปากพูด แต่เจิ้นไม่ได้ยินเสียงคำพูด เพียงความรู้สึก ความรู้สึกเจ็บปวดความโกรธและความหวัง เจิ้นใจสั่นแรง เขารู้สึกถึงแรงดึงอีกครั้ง คราวนี้รุนแรงกว่าเดิม เหมือนโคมแดงทั้งหมดกำลังดึงเขาเข้าไป และทันใดนั้นหนึ่งในโคมแตกกระจาย แสงพุ่งทะลุร่างเจิน และเขาเห็น บางอย่างที่ไม่ควรเห็น บางอย่างที่ไม่ควรเห็น ใบหน้าของคนที่หายไปทั้งหมดหันมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตและความเจ็บปวด เหมือนรอคำตอบจากเขา คำตอบที่จะกำหนดชะตาของตรอกนี้ เจิ้นก้าวถอยหลังสุดแรง แต่พื้นใต้เท้าเริ่มแตกเป็นรอย ราวกับตรอกนี้ทั้งตรอกกำลังหายใจ และกำลังโอบร่างเขาเข้าไป ชายชุดดำยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเยือกเย็น เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม ทุกความลับทุกคนที่ลืม ทุกคนที่หายไป มันไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกคนถูกเลือก เจิ้นหันไปมองโคมแดงที่แตกไปแล้ว แสงพุ่งออกมาเหมือนลำแสงทะลุหัวใจ และภาพของเหตุการณ์ในอดีตของตรอกทั้งหมด ความโลภการทรยศการรักและความเกลียดชัง ทุกอย่างถักทอรวมกันเป็นเรื่องราวเดียว ฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นรอบห้อง แต่เขาไม่เห็นใคร เพียงแต่ความมืดและเสียงกระซิบที่แผ่วเบา เจิ้น เธอคือคนต่อไปหรือไม่ แรงดึงจากโคมแดงพาเขาเข้าใกล้ และทันใดนั้นโคมแดงทุกดวงสว่างพร้อมกัน แสงเจิดจ้าจนเขาแทบลืมตาไม่ขึ้น และเสียงเรียกชื่อเขาดังก้องในหัว เจิ้น เธอกล้าพอหรือไม่ที่จะเข้าไปในความลับที่ลึกที่สุดของตรอก เจิ้นรู้สึกเหมือนร่างตัวเองถูกฉีกออกจากความเป็นจริง แรงดึงจากโคมแดงลากเขาไปยังมิติหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็น พื้นหายไป เพดานหายไป ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นแสงแดงเจิดจ้า เขามองเห็นเงาของคนที่หายไปลอยรอบตัว แต่คราวนี้เงาเหล่านั้นไม่ได้นิ่ง พวกเขาก้าวเข้ามาหาเขาช้าๆแต่มั่นคง ทุกดวงตาจ้องเขาเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักชีวิตและความตาย ชายชุดดำปรากฏข้างๆ นี่คือความจริงของตรอกเยาวราช ทุกความลับทุกความชั่วร้ายทุกความโลภ และทุกคนที่หายไปกำลังรอใครที่จะกล้าเผชิญมัน เจิ้นใจสั่นแรง ฉันต้องทำอะไร ชายชุดดำยิ้มเย็น แค่ก้าวไปและเธอจะรู้ทุกอย่าง แต่เมื่อก้าวไปแล้วไม่มีทางย้อนกลับ โคมแดงลอยขึ้นเหนือหัว แสงส่องทะลุร่างเจิ้นราวกับล้างหัวใจเขา และทันใดนั้นเสียงกระซิบกลายเป็นเสียงตะโกน ก้าวก้าวถ้าเธอกล้า แรงดึงจากโคมแดงรุนแรงจนเขาแทบทรงตัวไม่อยู่ ร่างเขาลอยขึ้น เข้าใกล้แสงแดงที่เจิดจ้าที่สุด และในแสงนั้นเขาเห็นประตูขนาดใหญ่ ประตูที่ไม่ได้ทำจากไม้หรือเหล็ก แต่เหมือนถูกสร้างจากความลับของคนในตรอกทั้งหมด เจิ้นใจเต้นรัว ทุกฝีเท้าที่เขาก้าวไปทำให้เสียงกระซิบและเสียงตะโกนรวมเป็นหนึ่ง นี่คือความจริง ถ้าเธอก้าวเข้าไป ไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีก มือเขายื่นไปจับลูกบิดประตู แสงแดงสะท้อนบนฝ่ามือจนแทบมองไม่เห็น และทันใดนั้นประตูเริ่มสั่นและเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็น
เผยให้เห็นความมืดที่ลึกกว่าที่เขาเคยเห็น เหมือนห้วงอากาศถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า แต่ในความมืดนั้นมีแสงเล็กๆส่องขึ้นเป็นเส้นทางบางๆ เจิ้นก้าวช้าๆทุกย่างก้าวเสียงหัวใจเขาดังก้องในหู แต่ละก้าวทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครตามเข้ามาใกล้ ไม่มีเงาไม่มีร่างเพียงเสียงกระซิบแผ่วๆที่เรียกชื่อเขา ทันใดนั้นเสียงประหลาดดังขึ้น เหมือนกระจกแตกรอบตัว แต่เมื่อเขาหันไปมองไม่มีอะไรแตก เพียงภาพใบหน้าของผู้คนที่หายไปปรากฏชัดเจน บางคนร้องไห้บางคนยิ้มและบางคนกำลังชี้มาที่เขา ชายชุดดำยืนอยู่ด้านหลัง ทุกคนที่นี่รอการตัดสินใจของเธอ เจิ้นหายใจไม่ออก ฉันควรทำอะไร เสียงกระซิบรอบตัวดังพร้อมกัน ก้าวหรือถูกเก็บไว้ตลอดกาล แรงดึงจากความมืดเพิ่มขึ้น ราวกับทุกสิ่งรอบตัวต้องการเขา เจิ้นรู้สึกได้ถึงแรงดึงจากโคมแดงที่เขาเคยเห็น แต่ครั้งนี้แรงดึงไม่ได้เรียกเพียงร่างกาย แต่เรียกจิตใจเรียกความกลัวและเรียกความลับที่ฝังลึกที่สุดของเขา ร่างเขาลอยขึ้น และทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นจากทุกทิศทาง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า เพียงแต่เงาที่เริ่มรวมตัวเป็นรูปทรงมนุษย์ พวกมันก้าวเข้ามาใกล้ ช้าๆแต่มั่นคง และเจิ้น รู้ว่าทุกการก้าวของเขา จะเป็นการตัดสินชะตาไม่ใช่เพียงของเขาแต่ของตรอกเยาวราชทั้งตรอก เจิ้นรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองหยุดเต้น เงาเหล่านั้นก้าวใกล้ขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีลมหายใจเพียงความว่างเปล่าที่กดดันจนแทบอึดอัด แสงโคมแดงที่ลอยเหนือหัวเริ่มสั่นไหว เหมือนเรียกเขาเรียกให้เขาก้าวเข้าไปในความมืดลึกที่สุด ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ ทุกความลับทุกความเจ็บปวดและทุกความลวงเธอจะเห็นทั้งหมด เจิ้นขยับตัวไม่ได้ แรงดึงจากเงาและโคมแดงเหมือนดึงทั้งร่างและจิตใจไปพร้อมกัน รอบตัวเขาเงาเริ่มรวมตัว เป็นร่างคนสูงใหญ่แต่ใบหน้าล้วนเป็นใบหน้าของผู้ที่หายไปจากตรอกเยาวราช เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงตะโกน เลือกหรือถูกเก็บไว้ตลอดกาล เจิ้นใจเต้นรัว เขาอยากถอยแต่ร่างเขาถูกดึงไปข้างหน้าโดยแรงเหนือธรรมชาติ แสงโคมแดงสว่างจ้า และทันใดนั้น หนึ่งในเงายื่นมือออกมา เหมือนกำลังเรียกเขาไปใกล้ มือที่เย็นจนขยับไม่ได้แต่เรียกร้องให้เข้าไป ชายชุดดำยืนเงียบ นี่คือเวลาที่เธอต้องเผชิญเงาของทุกความลับของตรอก เจิ้นกลืนน้ำลาย ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนถูกยืดออกเป็นชั่วนิรันดร์ และเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบ เริ่มรวมเป็นเสียงเดียว เรียกชื่อเขาซ้ำๆแรงดึงแรงลมแสงแดงเงา ทุกสิ่งพุ่งเข้าหาเขาพร้อมกัน และเจิ้นต้องตัดสินใจ มือของเงายื่นเข้ามาใกล้ และทันใดนั้น มือของเงายื่นเข้ามาใกล้ เจิ้นรู้สึกเย็นจนถึงกระดูกสันหลัง แต่ขณะเดียวกันใจเขาก็ถูกดึงเข้าไปในความมืดลึก ราวกับทุกแรงดึงนั้นไม่ได้เรียกเพียงร่างกาย แต่เรียกทุกความกลัวและความลับในใจของเขา แสงโคมแดงสว่างจนแทบตัดขอบตา และภาพผู้คนที่หายไปเริ่มขยับร่าง บางคนก้าวเข้ามาใกล้ บางคนยืนอยู่เฉย แต่ทุกสายตาจ้องเขาเหมือนกำลังถามคำตอบบางอย่าง ชายชุดดำก้าวเข้ามาอีกก้าว นี่คือโอกาสสุดท้าย ถ้าเธอก้าวเข้าไปความลับทั้งหมดจะปรากฏ แต่ถ้าเธอถอย เธอจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล เจิ้นยืนตะลึง แรงดึงจากเงาและโคมแดงยิ่งรุนแรง ร่างของเขาสั่นสะท้าน ทุกฝีเท้าที่เขาพยายามถอยกลับถูกดึงไปข้างหน้าอย่างไม่หยุด ทันใดนั้นเสียงกระซิบกลายเป็นเสียงตะโกนพร้อมกัน เลือกเธอต้องเลือก และมือของเงาสัมผัสกับปลายนิ้วของเจิ้น เย็นแข็งและหนักเหมือนกำลังดึงทั้งจิตใจ แสงแดงเจิดจ้าพุ่งเข้าตา รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเงาและใบหน้าที่เขารู้จักและไม่รู้จัก เจิ้นรู้สึกถึงแรงดึงอีกครั้ง คราวนี้รุนแรงที่สุด เหมือนทุกความลับทุกชีวิตทุกความเจ็บปวดกำลังรวมเป็นสิ่งเดียวและมันเรียกเขาเข้าไป เขาขยับเท้า ก้าวแรกช้า แต่หนักหน่วง และทันใดนั้นพื้นใต้เท้าเจิ้นหายไป ร่างเขาถูกดึงขึ้นลอยกลางอากาศ รอบตัวมืดสนิทนอกจากแสงแดงที่ลอยวนเป็นวงกลม เงาของผู้คนที่หายไปทั้งหมดล้อมเขาไว้ แต่คราวนี้ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไป บางคนร้องไห้ บางคนกรีดร้อง และบางคนยิ้มอย่างลึกลับ ชายชุดดำยืนอยู่บนอากาศสูงกว่าร่างเจิ้น เธอเห็นแล้วทุกความลับทุกชีวิตที่ตรอกนี้เก็บไว้ ตอนนี้เธอต้องเลือก เธอจะเป็นผู้เปิดเผยหรือถูกเก็บไว้เหมือนพวกเขา เจิ้นพยายามกวาดสายตา และทันใดนั้นเขาเห็นประตูขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางความมืด ประตูที่ไม่ได้ทำจากไม้หรือเหล็ก แต่เหมือนถูกสร้างจากความทรงจำและความลับทั้งหมดของตรอก แรงดึงจากโคมแดงรุนแรงยิ่งขึ้น เสียงกระซิบและเสียงตะโกนผสมกันจนแทบแตกเป็นเสียง ก้าวเข้าไปหรือถูกลืมไปตลอดกาล มือของเจิ้นยื่นไปจับลูกบิดประตู ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นจนชา แสงโคมแดงกระพริบเหมือนเตือน และทันใดนั้น ประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นเงาของทางเดินไม่มีที่สิ้นสุด ทางเดินเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกระซิบและร้องไห้ และทุกย่างก้าวข้างหน้าจะพาเขาเข้าไปใกล้ ความจริงที่ตรอกนี้ซ่อนมาตลอดหลายสิบปี เจิ้นรู้ว่าถ้าเขาก้าวเข้าไปไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก แรงดึงจากโคมแดงและเงารวมกันรุนแรงขึ้น ร่างเขาสั่น และทันใดนั้น ร่างเจิ้นถูกดึงเข้าไปกลางทางเดินแสงแดง ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะดังก้องรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเพียงเงาที่ขยับตามเขาอย่างช้าๆความมืดรอบตัวหนาแน่นจนเหมือนจะกลืนเขาให้หายไป ใบหน้าในโคมแดงเริ่มชัดเจนขึ้น บางคนยิ้มเจ้าเล่ห์บางคนร้องไห้ขอความช่วยเหลือ แต่บางคนแกะรอยเขาด้วยสายตาที่ทำให้หัวใจเย็นเฉียบ พวกเขาไม่ได้เรียกเพียงชื่อเขาแต่เรียกความกลัวลึกที่สุดในใจ ชายชุดดำยืนอยู่ข้างหน้า ร่างสูงใหญ่ แต่ใบหน้าเหมือนกลืนหายเข้าไปในความมืด ทุกความลับทุกชีวิตทุกคนที่ถูกลืมอยู่ตรงนี้หมดแล้ว เขาชี้ไปยังโคมแดงที่ลอยรอบทางเดิน ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องตัดสินใจ ก้าวเข้าไปหรือถูกเก็บไว้เหมือนพวกเขา แรงดึงจากโคมแดงพุ่งเข้าร่างเจิ้น เหมือนทั้งความมืดและแสงแดงกำลังฉีกเขาออกจากความเป็นจริง และทันใดนั้นเสียงหัวเราะเสียงกระซิบและเสียงร้องไห้รวมเป็นเสียงเดียว เลือกหรือถูกลืมตลอดกาล ร่างของเขาลอยสูงขึ้น ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มือของเขาเกร็งจับลูกบิดประตูที่ลอยอยู่กลางอากาศ แสงแดงเจิดจ้าเงาที่ล้อมตัวเขาเริ่มยื่นมือเข้าหา เหมือนเรียกเขาไปสู่ความลับที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด เจิ้นใจสั่นหัวใจเหมือนจะระเบิด ทุกความทรงจำความกลัวและความปรารถนาของเขาถูกดึงขึ้นมาพร้อมกัน แรงดึงจากโคมแดงรุนแรงยิ่งขึ้น ร่างเขาถูกพาเข้าใกล้ประตูอย่างไม่อาจหนี และทันใดนั้นประตูเปิดกว้างจนสุด เผยให้เห็นความว่างเปล่าที่ลึกจนมองไม่เห็นปลาย เงาในโคมแดงทั้งหมดหันมามองเขา รอเพียงการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเจิ้น เจิ้นยืนนิ่งอยู่หน้าความว่างที่เหมือนกลืนทุกสิ่ง แสงโคมแดงส่องรอบตัวเขาทำให้เงาที่ล้อมลึกขึ้นและชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ทุกสายตาที่เคยหายไป ตอนนี้จ้องเขาอย่างไม่กระพริบ ราวกับถามคำถามเดียวเธอกล้าเผชิญสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดหรือไม่ แรงดึงจากโคมแดงและความมืดรวมกันเป็นแรงมหาศาล ร่างเขาถูกดึงไปข้างหน้าใจเหมือนจะระเบิด แต่สมองยังตะโกนในใจอย่าก้าวอย่าก้าว ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ ร่างเขากลืนหายเข้าในเงามืด โอกาสสุดท้าย ถ้าเธอก้าวเข้าไป เธอจะเห็นทุกความลับของตรอกนี้ แต่จะไม่มีทางกลับออกมาเหมือนเดิม แสงแดงจากโคมเริ่มหมุนวนรอบตัวเจิ้น เงาของผู้คนที่หายไปยื่นมือเข้ามาใกล้ แต่ไม่มีใครพูดเพียงความรู้สึกเย็นเฉียบเต็มไปด้วยความเรียกร้อง เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะกลายเป็นคำเดียวกัน เลือกหรือถูกลืมตลอดกาล มือเจิ้นสั่นเกรงจับลูกบิดประตู แรงดึงพาเขาเข้าใกล้ความว่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบระเบิด และทันใดนั้น เงาทั้งหมดในโคมแดงยืดร่างออกมา รอบตัวเขาเหมือนถูกห้อมล้อมด้วยมือที่มองไม่เห็น ทุกสายตาที่จ้องเขาบังคับให้เลือกระหว่างความจริงหรือความตายนิรันดร์ เจิ้นรู้สึกถึงความกลัวที่ลึกที่สุดในใจ และในเสี้ยววินาทีนั้น ร่างของเขาสั่นสะท้านจนแทบควบคุมไม่ได้ แสงโคมแดงพุ่งตรงเข้าหาเขา แรงดึงสูงสุด และมือที่ยื่นออกมา พร้อมจะพาเขาเข้าไปในความลับที่ตรอกนี้เก็บไว้นานหลายสิบปี แสงแดงพุ่งทะลุร่างเจิ้นจนเหมือนหัวใจและจิตใจถูกเผาไปพร้อมกัน แรงดึงจากเงาและโคมแดงรวมกันจนเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังละลายเป็นแสง รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้รวมกันจนแทบระเบิดสมอง เงาในโคมแดงทั้งหมดเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ บางเงายื่นมือเข้ามาแตะร่างเขา แต่เมื่อเขาพยายามถอยไม่มีแรงให้ขยับ ราวกับทั้งความมืดและความลับของตรอกล็อกเขาไว้ ชายชุดดำปรากฏเหนือศีรษะ ร่างสูงใหญ่ใบหน้าเลือนลางในความมืด นี่คือจุดสิ้นสุดของความกลัวหรือจุดเริ่มต้นของความจริง เสียงเขาเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจเหนือธรรมชาติ โคมแดงทั้งหมดสว่างเจิดจ้า ภาพใบหน้าของคนที่หายไปเด่นชัดขึ้น บางคนร้องไห้บางคนยิ้มเย็นชา แต่ทุกสายตาจ้องเขาราวกับถามคำตอบสุดท้าย เจิ้นพยายามหายใจแต่เหมือนลมหายใจถูกดูดออกไป แรงดึงจากโคมแดงดึงเขาเข้าไปใกล้ประตูขนาดใหญ่ ประตูที่ลึกลงไปเหมือนไร้ที่สิ้นสุด ร่างเขาสั่นสะท้านจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ ชายชุดดำยื่นมือไปเหนือประตู เมื่อเธอก้าวเข้าไปไม่มีใครออกมาเหมือนเดิม ทุกความลับทุกชีวิตของตรอกนี้เธอจะได้เห็นทั้งหมด เจิ้นยืนนิ่งมือเขาสั่นจนแทบปล่อยลูกบิดไม่ได้ เสียงกระซิบรวมกันตะโกนคำเดียว ก้าวหรือถูกลืมตลอดกาล แรงดึงสูงสุด ร่างของเขาลอยแสงแดงพุ่งทะลุทุกเสี้ยววินาที เงาทั้งหมดโอบร่างเขาไว้ และทันใดนั้น ทางเดินความมืดเปิดออก เผยให้เห็น ความจริงของตรอกเยาวราชทั้งหมด แต่เพียงชั่วพริบตาเจิ้นรู้สึกว่าเขาอาจไม่สามารถหันกลับไปมองโลกเดิมอีกเลย เจิ้นก้าวเข้าไปในความมืดที่ลึกที่สุด แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป เขาได้เห็นทุกความจริงของตรอกเยาวราช ทุกความลับทุกชีวิตที่หายไปทุกแรงปรารถนาและความเจ็บปวดถูกเปิดเผยต่อหน้าเขา โคมแดงรอบตัวค่อยๆสว่างน้อยลง เงาที่เคยโอบล้อมค่อยๆแยกออก เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะกลายเป็นความเงียบ เหมือนตรอกทั้งตรอกได้ถอนหายใจพร้อมกัน ชายชุดดำยืนอยู่ข้างเขาเงียบสงบ รอยยิ้มของเขาไม่เย็นชาอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอเห็นแล้ว ตอนนี้ตรอกนี้ก็เป็นของเธอด้วยเช่นกัน เจิ้นยืนสงบนิ่ง หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยความกลัวเริ่มสงบ เขามองโคมแดงที่ยังลอยอยู่เหนือศีรษะ ทุกดวงเหมือนสัญญาว่าแม้ความลับจะยังคงอยู่ แต่ความจริงจะไม่ถูกลืมอีกต่อไป แสงโคมแดงค่อยๆจางลง ตรอกเยาวราชกลับคืนสู่ความเงียบสงบเหมือนเดิม แต่เจิ้นรู้ดีภายในตรอกนี้ ทุกเงาทุกเสียงทุกความลับจะอยู่กับเขาเป็นบทเรียนเป็นความทรงจำและเป็นพลังให้กับชีวิตต่อไป เขาเดินออกจากทางเดินมืด แต่หัวใจเขาสว่างไสวเหมือนโคมแดงที่ลอยสูงเหนือฟ้า ตรอกเยาวราชแม้เต็มไปด้วยความลึกลับ แต่วันนี้เจิ้นรู้เขาไม่กลัวอีกต่อไป